สวัสดีครับ ร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม วันนี้เอาบ้านมาส่งลูกค้าใน เขต อำเภอท่าตะโกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยครับ จะใกล้ๆกับฐานผลิตนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เก็บรายละเอียดนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บ รายละเอียดนะครับผม เรื่องของการมุงหลังคานะครับ มอบด้านข้างนะครับ เก็บรายละเอียดภายใน นะครับ มีด้านหน้าด้านหลัง ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับ กำลังไล่เก็บด้านบนก็ มุงหลังคานะครับ ประกอบนะครับ ก็อยู่ในสระนะครับผม ติดขอบสระนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยว รายละเอียดภายในตัวบ้านนะครับ ก็รอให้เขาเก็บรายละเอียดเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ภายในตัวบ้านนะครับผม โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ เก็บรายละเอียด เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านบนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันได 3 ขั้นนะครับผม ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะครับ ระเบียงจะกว้างอยู่ 1.50 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ลงพื้นเรียบร้อยนะครับ พื้นนี่เงาวับเลยนะครับผม ซ้ายขวาก็จะมีเก้าอี้พนักพิง หรือจะเป็นห้อยขานะครับ อันนี้สามารถพิงได้ห้อยขาได้นะครับ โอเค เข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ห้องโถง นะครับ ห้องโถงนี่ขนาด3 คูณ 4.5 นะครับ3 คูณ 4.5 เมตรนะครับผม นะครับดูพื้นนะครับ ลงเงาเรียบร้อยสวยงามนะครับ เงาวับนะครับ ฝ้าด้านบนเขาจะตีเป็นแบบ ท้องเรือครับ ท้องเรือ มี2ห้องนอนนะครับผม ผนังด้านในนะครับเขาจะตีเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ส่วนด้านนอกจะตีเป็นแบบแนวนอนนะครับผม แนวผนังด้านในนะครับ โอเค เราไปดูห้องนอนที่1กันนะครับ ห้องนอนที่1นะครับผม ขนาด3เมตรคูณ3เมตร50นะครับ พื้นลงเงาเรียบร้อยนะครับดูครับโชว์ลายไม้สวยมากแล้วก็เงาด้วยนะครับ ดูสวยมากครับผม หน้าต่างอันนี้เขาติดเป็นแบบ ลายเป็นแบบเรียบๆนะครับเป็นตีเป็นแบบกรอบรูปเลยนะครับผม จะให้การรับแสงได้ดีนะครับผม ฝ้าด้านบนนะครับ ยกหลุมแล้วก็ตีเรียบนะครับความสูงจากพื้นบ้านถึงฝ้านี่ก็อยู่ที่2เมตร40นะครับ มีระบบไฟฟ้าให้นะครับผมหย่อนสายแอร์ไว้ให้นะครับ เดินปลั๊กสวิตช์ ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ภายในนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีหักมุมด้านหน้าอีกครับประมาณ50เซน นะครับ โอเค สวยมาก มาดูห้องนอนที่2นะครับ พวกระบบปลั๊กสวิตช์นะครับเราเดินไว้ให้นะครับ ห้องนอนที่2ก็ลงเงาเรียบร้อยนะครับพื้น เงาสวยนะครับ ผม ฝ้าด้านบนก็ ตียกหลุมตีเรียบนะครับเหมือนห้องนอนที่1เลยนะครับ ขนาดห้องนอนที่2จะอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับ3เมตรคูณ3เมตร ดูผนังนะครับก็เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ทา เงาทาอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ดูเงาสวยนะครับ สามารถลูบได้นะครับ ลูบได้เลยนะครับ ไม่มีเสี้ยนครับเนียนนะครับผม จับตรงไหนเนียนตรงนั้น <laughs> นะครับ โอเคมาดู อีกหนึ่งห้องครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม อันนี้ก็ห้องน้ำนี่ผมจะทำเป็น ห้องไปให้นะครับแล้วก็ปูแผ่นกันน้ำหนา20 มิลไว้ให้ แล้วก็ปูสมาร์ทบอร์ดกันน้ำนะครับผมส่วนสุขภัณฑ์ปูกระเบื้องอันนี้ลูกค้าไปทำต่างหาก นะครับ ขนาดของห้องน้ำจะอยู่ที่2เมตรคูณ4เมตรนะครับอันนี้ลูกค้าเน้นห้องน้ำใหญ่นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น ห้องน้ำ ส่วนตรงนี้จะมีประตูนะครับ จะมีประตูเพื่อจะออก ข้างหลังนะครับไปตรงระเบียง ครับนี่ครับตรงนี้เป็นพื้นที่ระเบียงครับลงเงาเรียบร้อยโอ้สวยมากเลยครับเงาสะท้อนสวยจริงๆครับ ครับระเบียงก็อยู่ที่ขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะครับ ก็เอาไว้มีบันไดหลังนะครับเพื่อจะลงไป ข้างล่างนะครับชมนั่ง ชมบรรยากาศนะครับสระน้ำข้างหลัง นะครับผม อันนี้ก็เป็นรายละเอียดภายในตัวบ้านนะครับ นะครับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ แวะเข้ามาดูงานเราได้นะครับ ฐานผลิตเราอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ชื่อร้านผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับ ผมสามารถโทรมาสอบถาม ได้นะครับ เบอร์โทรผม ฝากไว้หน้าคลิปให้นะครับ โอเคครับ ครับก็ สรุปนะครับผม บ้านหลังนี้นะครับ ขนาด6 คูณ 8 เมตร นะครับ มี1ห้องโถง2ห้องนอน1ห้องน้ำ มีระเบียงหน้าแล้วก็ระเบียงหลังนะครับ เป็นงาน ฝาเรียบนะครับผมกรุด้านนอกด้านใน นะครับผม หลังคาเป็นทรงจั่ว ปัญญานะครับ บานหน้าต่างประตูเป็นแบบบานเลื่อนสไลด์นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผม ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ